สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขามี ความเสียดายคุณบ้างหรือเปล่าอ่ะเป็นพลังงานโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะ เอามาดูซิ ว่าเขาคนนั้นน่ะมีความเสียดายคุณบ้างหรือเปล่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างไกลกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะจบไปแล้วก็ได้หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบมีปัญหาหรือมีประเด็นนะคะถ้าความสัมพันธ์ยังมีความสุขอยู่ happy อยู่ไม่ต้องดูนะจ๊ะ อ่ะ มาดูนะคะเขา มีความเสียดายคุณบ้างหรือเปล่า ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ Eight of Swords นะคะ Five of Wands และ Four of Wands จริงๆนะ ความรักของคุณค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคความรักของคุณไม่ได้ราบรื่นเลยความรักของคุณนี่คือแบบ มันเหนื่อยอะเหนื่อยกว่ามันที่จะได้เหนื่อยกว่าที่จะได้มันมาเหนื่อยกว่าที่จะได้ครอบครองคือความรักครั้งเนี้ยมันมีอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แล้วมันมีปัญหาในเรื่องคำพูดนะคะคำพูดอาจจะเป็นแบบการสื่อสารมีปัญหานะคะหรือว่าคำพูดที่มันไม่ค่อยพอใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไรแต่คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรู้สึกหากคุณรักใครคุณรักจริงๆคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงคุณก็อยากจะให้แบบความสัมพันธ์เนี่ยมัน complete อะอยากจะให้มันลงเอยสักทีนะคะพลังงานที่เห็นนะคะจะมี ธาตุไฟและธาตุลมค่ะ โอ้ไพ่กระเด็น ไพ่กระเด็นไพ่กระเด็น ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ Two of Wands ค่ะ ขอดูพลังงานของเขานะคะขอดูพลังงานเขาสักนิดหนึ่ง High Priestess Chariot ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนใช่ไหม ถ้าใช่ไปต่อจ้ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็น ความรักที่แบบลับๆนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนที่มันยังไม่แบบ ยังไม่ complete เลยอะ นะคะ เขาก็เฝ้ามองคุณอยู่นะเขาก็มองอนาคตเขาก็นึกถึงคุณแหละแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมี passion สำหรับเขาแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ มุทะลุใจร้อนนะคะ ทำอะไรเนี่ย อาจจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะคะแล้วดูเหมือนว่าพลังงานเนี้ยมันมีพลังงานของการแย่งชิงไม่รู้นะว่าเขาต้องแย่งชิงคุณกับใครหรือคุณจะต้องแย่งชิงกับใครพลังงานอาจจะสลับ กันก็ได้นะคะพลังงานที่เห็นนะคะจะมี ธาตุลมธาตุดินธาตุไฟมีธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะจ๊ะ ครบทุกธาตุเลยจ้า พลังงานของเขานะคะ มาดูซิเขามีความเสียดายคุณบ้างหรือเปล่า เขาเสียดายคุณบ้างไหมคะ เขาคนนั้นเสียดายคุณบ้างไหม อู้ตายตายตาย Nine of Cups คุณดีลกับคนที่มีความกรุ้มกริ่ม มีความเจ้าชู้ป่ะ และอาจจะเป็นรักต่างวัย เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ หรือเด็กกว่าคุณนะ Knight of Swords Three of Pentacles The Wheel of Fortune ขอขยายความ The Wheel of Fortune สักครู่นะคะ ขอขยายความ The Wheel of Fortune สักครู่หนึ่ง The Tower Six of Swords นะคะ Nine of Wands เฮ้ย Three of Swords นะคะ แล้วก็ The Devil ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่รักเราสองคน ถ้าไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ในกรณีรักเรา 2-3 คนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบมีการทำให้เจ็บปวดเสียใจกันแล้ว เกิดขึ้นแล้ว มีการทำให้เจ็บปวดเสียใจแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเลย ความรักครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคจริงๆ อย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เหนื่อย คุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เหมือนคุณดีลกับมนุษย์อินดี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เชื่อในความคิดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองเป็นหลักแหละ นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการช่วยเหลือกันอยู่เนืองๆนะ ผลัดกัน อาจจะผลัดกันช่วยเหลือ หรือเขาช่วยเหลือคุณ หรือคุณช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็แม่หมอขยายความออกมาของ The Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาจะต้องมาเจอกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย อยู่ๆมันก็ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันแบบกระทันหัน หรือพังไม่เป็นท่านะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีการสร้างกำแพงใส่กันนะคะ มีปัญหา แต่บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันยังไม่จบนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ เขามีความเสียดายคุณไหม เขายังเสียดายคุณอยู่ แล้วยังไม่สามารถลืมคุณได้ด้วย เพราะคุณมีพลังงานของความเป็นคู่กรรมอยู่นะ มีทั้งบุญและกรรม แต่ตอนนี้ระยะเวลาเนี้ย The Wheel of Fortune ขึ้นมาในสถานการณ์ตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการชดใช้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการใช้กรรมของคุณทั้งคู่นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลาย มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คลี่คลาย ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเจ็บปวดแบบแสนสาหัสก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ คือสรุปแล้วนะ มันจะผ่านพ้นไปได้ไหม มันจะผ่านพ้นไปได้ ปัญหาอุปสรรคหรือบททดสอบต่างๆที่คุณกับเขาเจอเนี่ยนะ มันจะผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้ว่าจะได้รับบาดแผลบ้างก็ตามนะคะ สรุปแล้วนะคะ เขามีความเสียดายคุณไหม เขาเสียดายคุณค่ะ เขายังอยากคุยกับคุณนะ แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถไง มันยังไม่สามารถเห็นไหม ดูไพ่ใต้สำรับนะคะ เขายังมีความลังเล ยังคิดไม่ตกค่ะ นะ ว่าจะทำยังไงกับคุณดี มีความคิดถึงนะ ช่วงนี้เขาโฟกัสกับสิ่งที่ทำ เห็นไหม ไพ่คิดถึงก็ออกมาอีก แต่ก็ตีนิ่งตีเฉย นะคะไพ่ใต้สำรับใบสุดท้ายค่ะ นะคะ เป็น Six of Wands ขึ้นอยู่ที่คุณหวัง ถ้าคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าไพ่ใบนี้โผล่นะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณปรารถนาให้มันจบ มันก็จะจบตามที่คุณหวัง ถ้าคุณปรารถนาที่จะ return ให้เขากลับมานะคะ เข้ามาเคลียร์หรือว่ากลับมาทำให้มันดีกว่าเดิม คุณก็จะสมหวังนะคะถ้าชอบพลังงานนี้น้อมรับกลับไปเลยค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ